เมื่อสักครู่นี้ก็มีไก่
มีไก่นะครับไก่บดนะครับแล้วก็จะ มีหอมใหญ่ กับมันฝรั่ง
ใช้ อันนี้ผสมกันแล้วใช่ไหมคะก็คือหั่
ครับก็คือตอนนี้พอดีว่าผสมกันเรียบร้อยหมดแล้วคือมันจริงๆนี้มันจะมีอยู่2อย่างมีหอมใหญ่กับ
นเป็น
มันฝรั่งนะครับหั่นเป็นลูกเต๋า
ค่ะใช้
นะครับแป้งสาลีครับแป้งสาลี แล้วก็น้ำเปล่าคือเราจะละลายให้เป็นแป้งน้ำข้นนะครับผมเพื่อเวลาผัดส่วนผสมแล้วทำให้ข้นขึ้น นะครับ
ค่ะ ต่อไป
แล้วก็นี่ก็จะเป็น ผงกะหรี่ผสมกับน้ำตาลผสมกับเกลือลงไปแล้วนะครับในส่วนนี้มีอยู่3ส่วนหลักๆครับ
เดี๋ยวสัดส่วนจะขึ้นให้ตรง ข้างล่างอีกทีนะคะในวิดีโอ
ครับ แล้วก็มีซอสปรุงรสนะครับซอสปรุงรสก็คือเหมือนกับซอสถั่วเหลืองปรุงรสทั่วไปครับ นะครับผม
ค่ะ
ครับส่วนผสมหลักๆก็มีอยู่เท่านี้ครับ
ส่วนผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะพอประมาณ
โดยประมาณนะครับประมาณนิดเดียวไม่ได้เยอะมาก ทีนี้มันอาจจะมีน้ำเหลือนิดนึง
อันนี้เราก็ผัดไก่ไปก่อนรวนไก่
รวนไก่ให้มันสุกก่อนนะครับ พอดีว่าไก่ที่เราออกจากช่องแช่แข็งมันอาจจะมี เราอาจจะตักน้ำส่วนเกินนั้นออกทิ้งบ้างได้นะครับผมถ้าในกรณีว่า ไก่ที่เรามารวนแล้วมันจะน้ำเยอะมากแต่นี้พอประมาณไม่เป็นไรครับ
รวนไปเรื่อยๆจนสุก
เพราะเดี๋ยวพอเราใส่ส่วนผสมอื่นไปมันก็จะ
รวนไปเรื่อยๆนะคะขั้นตอนนี้
งวดแห้งไปเอง
จนไก่สุกอะครับไก่
ถ้าเยอะมากค่อยเทออกได้
ใช่ครับเอาออกบ้างเอาออกได้ครับ
อันนี้ก็
เราอย่าให้มันแฉะมากเพราะถ้าแฉะมากเวลาเราผัดนั้นมันจะแห้งช้า มันจะเสียเวลาค่อนข้างเยอะ
อันนี้
เพราะเราต้องผัดจนมันเกือบแห้งครับ
ถือว่ากำลังดีนะคะลักษณะแบบนี้
มันเกือบจะสุกหมดแล้ว เสร็จแล้วครับ
หลังจากนั้นเอาผักลงนะคะ เรียงกวาดให้หมด ตอนนี้เป็นลักษณะของไฟกลางใช่ไหมคะไฟกลางๆ
เราก็ ใช่ครับใช่ครับไม่ต้องเร่งมากนะครับพอประมาณเพราะถ้าไฟแรงมากมันเดี๋ยวกระทะมันจะไหม้เลย ก็ผัดจนผักมันออก
เดี๋ยว
จนคิดว่าสุกอะครับ
น้ำตาลเกลือใช่ไหม
โดยประมาณนะครับเพราะผักพวกนี้ปกติมันสุกเร็วอยู่แล้ว
ก็ใส่ลงไปใน
ไม่ต้องผัดทิ้งไว้นานมาก
เดียวเลย
ผักพริก
แล้วก็
ก็คลุกเคล้าผัดให้เข้ากัน แต่ถ้ามัน
มาก
เราสามารถถ้ามันเยอะมากก็ใช้พายตะหลิวสองอันช่วยได้แล้วจะเขาได้เร็วขึ้น
กวาดข้างๆมานะคะก็ผัดไปเรื่อยๆแห้งแล้วก็งวด
ครับให้คลุกเคล้ามันเข้าเรื่อยๆจนมัน เริ่มงวดนะครับแล้วเราค่อยเอาแป้งก็ตามอีกทีที่ให้ส่วนผสมมันข้นให้มันข้นเหนียวครับเพราะถ้าเราไม่ใช้แป้งช่วยเนี่ยมันไส้มันจะแบบมันจะแตกมันจะแบบคือมันไม่เกาะกลุ่มกันดีครับมันจะไม่ข้น เราไปห่อแล้วมันจะไม่สวยครับ เราจะผัดจนคลุก หลังจากเราผัดจนคลุกเคล้ากันดีแล้ว นะครับเราก็เอาแป้งที่ผสมละลายน้ำแล้วเนี่ย ลง
อันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย
สุดท้ายนะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ
เสร็จแล้วเราก็จะ
ขั้นตอนนี้เราจะผัดไปเรื่อยๆจนแบบ
พักไว้ใน
มันงวดนะครับคืองวดเกือบจะแห้ง
กะละมัง